วันนี้พูดถึงเรื่อง พลังของการให้ บอกถึงสิบเหตุผลว่าทำไมเราจึงควรให้ หรือคนที่ได้ เสียสละลงไปนั้นจะเขาจะได้อะไรบ้าง แน่นอนมันยอดเยี่ยมมากถ้าเราสนใจจะฟังตั้งแต่ต้นจนจบ หลายท่านนิยมการให้ และก็ได้เห็นคุณค่าตรงนี้ได้อย่างชัดเจน บางคนอาจจะเริ่มเสียสละเริ่มให้ บางคนอาจจะเอ๊ะไม่อยากจะเสียสละนะแต่ทำไมเราต้องให้ด้วยล่ะทำไมเราจึงควรให้ มันดียังไงในการเสียสละ ลองฟังดูนะสิบหัวข้อเนี่ย ฟังแล้วท่านจะเห็นมุมมองที่แตกต่าง หรือท่านอาจจะพลิกไปจากการที่แบบอาจจะไม่นิยมให้ กลับให้มากขึ้น เหตุผลประการแรก หรือพลังการให้อันแรกคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ หลายคนมองว่าเฮ้ยยิ่งให้มันก็ยิ่งหมดสิ มันก็เปลืองสิ มันก็ สิ้นไปสิ จะไปได้อะไรกันไง อันดับแรกเลยของการที่ ให้แล้วได้เนี่ยคือเราได้มิตรภาพจากคนที่ รับไป เขาจะเกิดความรักความผูกพันกับเรา จากเดิมที่เป็นคนอื่นคนไกลใช่ไหมเป็นคนละฝักคนละฝ่ายกัน พอให้เขาก็เริ่มรักเริ่มผูกพัน เริ่มรู้สึกเป็นมิตรกับเรา อย่างน้อยก็เริ่มยิ้มให้กับเรา มองหน้าเรา โดยท่าทีของคนกันเอง มันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะมีน้ำใจให้กับผู้คน ไม่มากก็น้อย และควรทำเป็นประจำด้วยนะ อาตมาเห็นภาพตรงนี้ชัดเจนมาก จากการที่ จัดกิจกรรมเปิดวัดวันอาทิตย์ และแถมมีการมอบทุนการศึกษาเด็กๆด้วยเนี่ย มันทำให้เราได้ผูกพันกับผู้คน หลายคนมาสนับสนุน หลายคนมาช่วยเหลือเอื้อเฟื้อ เพราะเห็นว่าสิ่งนี้เป็นความดี บางคนก็เป็นญาติโยมที่เรามารู้จัก บางคนเป็นลูกศิษย์ลูกหา บางคนเป็นเพื่อน ซึ่งมันเกิดขึ้นจากมิตรภาพที่เราให้อะไรบางอย่างไป แล้วเขา ให้กลับคืนมา หรือแม้เราไม่ให้เขาโดยตรงใช่ไหม เขาก็เห็นว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันดีงามอ่ะ เลยมาเป็นมิตรภาพเป็นความดี เป็นรู้ รู้สึกว่ารักและผูกพันกัน ในเรื่องของการให้ อันดับแรกคือ ยิ่งให้ยิ่งได้ ประการที่สอง ยิ่งให้ยิ่งกล้า คือกล้าทำมากขึ้น กล้าทำ ใหญ่ขึ้น อาตมาเองมีประสบการณ์นะฮะว่า ให้ทุนการศึกษาเด็กๆจากเดิมให้ทีเล็กทีน้อยเนี่ยแหละนะ ทีละพันสองพันตอนหลังพอขยับขยายมีญาติโยมมากขึ้นก็ให้เป็นหลักหมื่นหลักแสน และพอเรากล้าทำสิ่งใหญ่พอมันทำสำเร็จก็เกิดความแบบ มั่นใจว่าเอาอีกหน้าอะไรเงี้ยมากกว่านี้อีกหน่อยหน้าอะไรเงี้ยวันที่สิบสามตุลาคมเนี่ยก็จะมีการ ทำสิ่งนี้อีกมอบทุนการศึกษาให้เด็กๆที่ สอบคัดเลือกมาสอบข้อเขียนผ่านและสอบสัมภาษณ์ผ่านอีกก็มารับทุนกันถ้าเป็นเด็กมัธยมก็ให้คนละ สามพัน บาท ต่อปีเลยนะ แล้วก็ต่อเนื่องด้วย จนจบชั้นม หก ส่วนเด็กประถมก็คัดกรองมาคัดกรองเด็กดีๆมาอีกยี่สิบทุน ทุนละหกร้อยบาท สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่เคยให้ ทีละเล็กทีละน้อยมาก่อน และแน่นอนอาตมาไม่ได้ทำเองนะก็มีญาติโยมผู้ใจบุญ สนับสนุน และนั่นคือพลังของมิตรภาพ ถ้าเราไม่มีมิตรภาพเราทำสิ่งใหญ่กว่าเดิมไม่ได้ เราจะไม่กล้า ลำพังตัวเองก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วอะ <laughs> ว่าอย่างนั้นหลายคนแบบเอาตัวให้รอดก่อนอย่างเงี้ยนี่คือคนที่ไม่ยอมให้ไม่ยอมสละจึงไม่เห็นพลังของการให้ว่ายิ่งให้ ยิ่งกล้าคิด กล้าทำสิ่งที่ใหญ่ขึ้น ประการต่อมา ยิ่งให้ยิ่งศรัทธาคือเรายิ่งให้ เรายิ่งเชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นว่าสิ่งนี้ดีงามสิ่งนี้เป็นความสุขความเจริญสิ่งนี้ทำให้ชีวิตเรามีความสุขมีความก้าวหน้าอย่างเงี้ยเราจะมีความศรัทธาเชื่อมั่นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ คือมั่นใจในตัวเองด้วย มั่นใจเรื่องกฎแห่งกรรมด้วย มั่นใจถึงอานิสงส์การให้ด้วย ประการที่สี่ ยิ่งให้ยิ่งสุขใจ ปกติแล้วถ้าเราไม่ให้อะไรใครนะเราได้มาเรามีความสุขใช่ไหมแต่มีความสุขแค่ชั่วประเดี๋ยวประดาวหลังจากนั้นก็รู้สึกหวงแหนรู้สึก กังวลใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ ยิ่งมีมากยิ่งกังวลใจมากแต่เพราะเรารู้จักให้ เราก็จะรู้สึกสบายใจ ไม่ เป็นทุกข์ใจเพราะสิ่งที่ได้มา หรือให้ไป ก็มีความสุข ถ้าเรายังหวงแหนหรือไม่มีน้ำใจกับผู้คน แค่ของหายเราก็ทุกข์ใจแล้ว ส่วนคนให้เป็นประจำเนี่ย มันไม่ทุกข์ใจอ่ะ แม้ต้องเสียของไป อาจจะเต็มใจให้โดยตรงหรือมีคนแอบขโมยนะ <laughs> คนที่ให้บ่อยๆเขาจะรู้สึกว่ามันก็ แค่นั้นแหละ ของนอกกายไม่ตายหาใหม่ได้ใช่ไหม หรือ ขอกันกินมากกว่านี้เคยให้เคยสละผู้คนแล้วไงเหรอ เคยให้มากกว่านี้ก็เคย แล้วมันจะหายไปบ้าง ไม่เป็นไรหรอก ใครจะขโมยบ้าง ก็ไม่เป็นไร เพราะจึงสุขใจ ยิ่งให้ยิ่งสุขใจ ข้อที่ห้า ยิ่งให้ยิ่งปล่อยวาง คือปล่อยวางการยึดติดถือมั่นว่าของของฉัน ปกติของของฉันเนี่ย ต้องให้ใครใช่ไหม ให้ใครรู้สึกแย่ รู้สึกเสียดายอ่ะ แต่เราให้ไปแล้วเราปล่อยวางได้ ให้ไปแล้ว เราก็ปลงได้ เพราะฉะนั้นคนที่ปล่อยวางได้เนี่ย เขาจะสามารถปล่อยวางกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขามากมายเลย ของเคยให้แล้ว บางทีคนในระในชีวิตเราเนาะ คนรักของเราจากไป แล้วก็เฮ้ย ช่างมันเถอะเงี้ย เขาอาจจะเดินจากเราไป หรือก็อาจจะตายจากเราไป คนที่รู้จักศีละ จะ ไม่เป็นทุกข์ และบางครั้ง ไม่เป็นทุกข์ แม้กระทั่ง ตอนที่ต้องจากลา คือจะต้องตายอ่ะ ก็ปล่อยวางได้ไม่ยาก ส่วนคนที่หวงแหนเนี่ย จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ ยังคิดถึงของที่มีอยู่อ่ะ คิดถึงเงิน คิดถึงบ้าน คิดถึงลูก หวงทรัพย์สินต่างๆมากมาย กลัวว่าตัวเองต้องจากไป มันทุรนทุรายนะ พอรู้ว่าไม่กี่นาที ไม่กี่ชั่วโมง หรือไม่กี่วันนี้ ตัวเองจะต้องไปแล้ว อาการมันหนักแล้วอ่ะ วางไม่ได้ คือมันเป็นทุกข์ตั้งแต่ตอนยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ตอนใกล้ตาย และถ้าตายแล้วยังไม่ปล่อยไม่วาง ก็ทุกข์อีก เพราะนั้นยิ่งให้ยิ่งปล่อยวาง ประการต่อมา ยิ่งให้ยิ่งเข้าใจชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าใจว่าทำดีได้ดีเป็นแบบไหน ทำชั่วได้ชั่วเป็นยังไง คือรู้อานิสงส์ของความดี รู้อานิสงส์ของการเสียสละว่า เฮ้ยมันได้ผลลัพธ์มากมายทั้งทางตรงและทางอ้อม อย่างที่กล่าวมาข้างต้นเนาะ พอเราเข้าใจด้วยตัวเองก็ไม่ต้องใครมาสอนเลย เราแค่ถอดบทเรียนว่า อ๋อ ที่ที่ชีวิตฉันเป็นแบบเนี้ย เพราะฉันเสียสละไง ที่มีคนเอื้อเฟื้อฉัน ที่มีคนช่วยเหลือฉัน ที่ฉันมีโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉันมอบอะไรบางอย่างให้กับผู้คน นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการที่มันให้เป็นประจำ คือเข้าใจหลักการความดีความชั่วชัดเจน ลึกซึ้ง ละเอียดอ่อน ส่วนคนไม่ให้ คนเห็นแก่ตัว คนโลภมาก จะมองไม่เห็นเลยว่า ทำดีได้ดี มันเป็นยังไง บอกไม่ออก อธิบายแทบตายก็แบบไม่เข้าใจ เพราะมัน ไม่มีปัญญา เพราะมันไร้ปัญญา มองไม่เห็นจริงเป็นคนมืดบอดในเรื่องคุณงามความดี ยิ่งให้ยิ่งเข้าใจชีวิต ประการต่อมา ยิ่งให้ยิ่งน่าเชื่อถือ สังเกตไหมโยม คนที่เสียสละเป็นประจำเนี่ย โอ้ คนยอมรับอ่ะ มีชื่อเสียง มีคนเชื่อถือ พอพูดอะไรออกไปอย่างเงี้ย คนก็พร้อมจะ ติดตาม พร้อมที่เสียสละ อย่างวันก่อนอาตมาไปสัมภาษณ์เด็กๆเนาะ เด็กๆหลายคนมีไอดอลไปติดต่อติดตามเนี่ย ลิงก์ในช่องนี้ได้นะ เกี่ยวกับเรื่อง ไอดอลของฉันใช่ไหม เด็กหลายคนมีไอดอล และไอดอลของเขาส่วนใหญ่แล้วคือคนที่มีความเสียสละ แจกนู่นแจกนี่ฮะ มี ฝรั่งคนหนึ่งเนาะ ซึ่งอยู่ในเมืองไทย ชอบเอาเงินไปแจกคนยากจน คนไร้บ้าน เด็กก็ชอบ ประทับใจ ว่า เขามีน้ำใจ ถ้าจำไม่ผิดอาจจะเป็นลูกครึ่งนะ แต่หน้าตาออกฝรั่งหน่อย อาจจะเป็นลูกครึ่งหรือเป็นฝรั่งเลยนะ อาตมาก็ไม่ทราบเห็นชัดๆแต่ชื่อออกเป็นแนวฝรั่งนะเขาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เอาง่ายว่า ยิ่งให้ยิ่งส่งเสริมภาพลักษณ์ กลายเป็นคนที่น่าเชื่อถือมีชื่อเสียง ข้อที่แปดโยม ข้อที่แปด ยิ่งให้ ยิ่งหนักแน่นในบุญตรงนั้น ยิ่งหนักแน่นในความเสียสละคือติดเป็นนิสัย ฝึก ไม่ได้ให้รู้สึกแบบติดอะติดบางอย่างมันต้องให้อะไรสักหน่อยหนึ่งหน้าอะไรเยอะ คือมันเคยชินไปแล้ว กลายเป็นเรื่องง่ายที่จะให้ ไม่ให้สิรู้สึกฝืนใจตัวเอง อันเนี้ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการที่รู้จักให้เป็นประจำ ข้อที่เก้า ยิ่งให้ยิ่งทุกข์น้อยลง ใครที่อยากปล่อยวางความทุกข์ลงบ้างต้องรู้จักเสียสละโดยเฉพาะอย่างยิ่งความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดถือมั่น พระเจ้าสอนให้ละให้เสียสละ เพราะว่ามันคือช่องทางในการยึดติดถือมั่น ช่องทางในการละความโลภความตระหนี่ออกจากใจ คนบางคนไม่ยอมให้อะไรใคร หรือให้แต่เพียงน้อยให้แบบนั่งหงิกนั่งงอ แม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองก็ไม่ยินดีที่จะให้ใช่ไหม ถึงให้ก็ให้แบบไม่เต็มใจให้แบบจำใจเขาจะ ทุกข์น้อยลงไม่ได้ เพราะเขาไม่เต็มใจให้ แต่ถ้าเต็มใจให้เต็มใจสละเนี่ย มันก็เกิดกระบวนการ ปล่อยวางอย่างที่เกิดมาการมาเอกล่าวมาข้างต้นเนาะ มันเกิดการปล่อยวาง และเมื่อปล่อยวางได้แล้วอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตมันก็ไม่ทุกข์ ทุกข์น้อยลงน้อยลงน้อยลง ต่อให้มีใครไม่เห็นด้วยการเสียสละเราเราก็แบบไม่หวั่นไหว แต่การให้ต้องอาศัยการมีปัญญาด้วยนะไตร่ตรองว่าควรให้อะไร ควรให้แก่ใคร ควรให้แบบไหน คนบางคนเราก็ต้องแอบให้ใช่ไหมคนบางคนให้ตรงๆได้ อ่าหรือคนคนนี้ควรให้อะไรกับเขา หรือควรให้มากแค่ไหน คนบางคนเนี่ยต้อง แบบทำเหมือนว่า เราให้ แบบให้ไม่ตรงอ่ะหรือเรียกว่าอะไรเรียก ฝากอีกคนหนึ่งให้ อ่า เขาจะรู้สึกแย่ถ้ามีใครบางคนไปให้เขาตรงๆแต่ถ้า คนที่เขารู้จักคนที่สนิทอย่างเงี้ย เอาไปให้ไม่มีปัญหาแล้วก็ฝากคนที่สนิทกับเขาไปให้ เช่นเราอาจจะไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวจู่ๆให้เขาเลยเขาอาจจะรู้สึกแปลกใจเขาอาจจะปฏิเสธก็ได้หรือคนที่มี ความหยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆใช่ไหม ไม่ฉัน รับอะไรจากใครแล้วมันรู้แย่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าฉันต้อยต่ำไม่อยากให้ถูกคนสงสารอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จัก พิจารณาด้วย ยิ่งให้ยิ่งทุกข์น้อยลงข้อสุดท้ายเลย ยิ่งให้ จิตใจหรือจิตวิญญาณยิ่งเติบโต ชีวิตจิตใจข้างในเราจะ เติบโต ก็ต่อเมื่อเรารู้จักให้ ชีวิตจิตใจข้างในจะไม่มีทางเติบโตได้เลยถ้าเราเห็นแก่ตัว โลภมากตระหนี่ถี่เหนียว ไม่มีช่องทางอื่นที่จะละความโลภความตระหนี่ถี่เหนียวความเห็นแก่ตัว ถ้า ไม่รู้จักให้ ให้จากสิ่งเล็กๆน้อยๆก่อนเท่าที่มีก่อน นะ สิ่งของอาจจะเป็นปากกาดินสอให้เพื่อนยืมนะ เงินทองให้เพื่อนใช้บ้างขนม ของใช้ของบางอย่างเราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเนาะสมุดมีเยอะเกินไปหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วเข้าท่าเอาไปให้เพื่อนยืมให้เพื่อนอ่าน ชวนเพื่อนมากินข้าวที่บ้าน พาเพื่อนไปเที่ยว หรือโทรหาใครบางคนที่เราไม่ได้โทรหานานแล้วอย่างนี้เป็นต้นคือเราทำได้ทุกอย่างเสียสละ อาจจะอาจจะไม่เสียสละสิ่งของเป็นแรงกายแรงใจก็ได้ เสียสละคำแนะนำคำพร่ำสอนก็ได้ นะ สะสมเสียสละสติปัญญาคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำก็ได้ มีได้หลากหลายเลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจหรือตระหนักถึงเหตุผลสิบประการนี้ท่านจะมุ่งมั่น เสียสละ และท่านจะมีความสุขทุกๆครั้งที่ เสียสละจิตใจก็จะสูงขึ้นงดงามขึ้นโดยลำดับ แล้วก็ง่ายที่จะพ้นจากความทุกข์ ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร